สวัสดีค่ะ พี่ฟอเฟอร์นะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำห้องเรียนให้น้องๆได้รู้จักกับห้องเรียนพิเศษสายการเรียนเตรียมวิศวกรรมค่ะ ซึ่งพี่ต้องบอกกันเลยนะคะ ว่าห้องเรียนเตรียมวิศวกรรมของเราเนี่ยน้องๆจะได้เรียนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเตรียมวิศวกรรมค่ะรวมถึงจะมีภาคทฤษฎีให้น้องๆได้ลงมือปฏิบัติกันด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะน้องๆรู้ไหมคะว่าหลักสูตรเตรียมวิศวกรรมของเราเนี่ยมีหลักสูตรวิชาการเรียนการสอนอะไรบ้าง ถ้ายังไม่รู้แล้วก็ไปดูกันเลย
หลักสูตรห้องเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์สำหรับน้องๆ คนไหนที่มีความสนใจเกี่ยวกับการสร้างตัวละคร 3D จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างตัวละคร 3 มิติ วิธีการใช้โปรแกรม เพื่อนำไปใช้ในงานกราฟิกต่างๆ Internet of Things จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมาย การทำงานของระบบการเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ และการประยุกต์ใช้งาน จะได้ศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์วิศวกรรม เรียนรู้คุณค่าของเงินตามเวลา กำไรและต้นทุน รวมถึงการคิดผลตอบแทนการลงทุน อีกหลักสูตรหนึ่งคือหุ่นยนต์พื้นฐาน จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พื้นฐานของหุ่นยนต์ การออกแบบเบื้องต้น การเขียนโปรแกรม และการเรียนรู้ร่วมกับอุปกรณ์ตรวจจับ และสำหรับใครที่มีความสนใจเกี่ยวกับการเขียนแบบเบื้องต้น จะได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคนิคการเขียนตัวอักษรและตัวเลข การเขียนแบบสั่งงานเบื้องต้น และการเขียนภาพสามมิติ และหลักสูตร Introduction to Engineering จะได้ศึกษาเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ และได้มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ อาทิเช่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ คณะอุตสาหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ที่จะช่วยบูรณาการความรู้ เสริมทักษะส่งเสริมให้มีความสามารถ ได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนความคิดอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ ได้มีการจัดกิจกรรมค่ายเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ อาทิเช่น ค่ายหุ่นยนต์ ค่ายยุวชนวิศวกร ค่ายสเต็มศึกษา น้องๆ จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศ และได้เปิดประสบการณ์ แต่ละค่ายจะให้ความรู้ มีการจัดกิจกรรมให้ได้ลงมือปฏิบัติ ให้เกิดกระบวนการคิดและเรียนรู้
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำห้องเรียนพิเศษสายการเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสายการเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย